สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ เช้านี้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับมีรถเข้าใหม่นะครับ เป็นตัว Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี นะครับ ปี สิบสามจดปี สิบสี่ นะครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้มีการล้างปรับสภาพใดๆเลยนะครับ คันนี้ราคาเพียง สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนเบาๆนะครับ เดือนละประมาณ ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นนะครับ คุ้มค่ามากๆเลย แล้วก็ผ่อนถูกนะครับ นี่สภาพ สวยๆเลยนะครับ สีขาวนะครับ เดิมๆนะครับ นี่ชุดไฟหน้านะครับ ได้เป็นไฟ โปรเจคเตอร์นะครับ เป็นลูกแก้วกลมๆใสๆด้วยนะครับ นี่กระจังหน้านะครับ ได้เป็นสีเทานะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ นี่ สภาพยังไม่ได้ล้างปรับสภาพเลยนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถนะครับ เห็นเด่นชัดนะครับ คมทุกจุดนะครับ ขอบด้านแก้มนะครับ ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ แก้มชิดๆนะครับ คันนี้มีการติดตั้งนะครับ ตัวล้อแม็กให้แล้วนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับ เท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวล้างนะครับ ขัดอีกนิดนึง สวยงามขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับตัวยางนะครับ ปียางได้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับผม นี่สีบางเดิมนะครับ สีขาวบางเดิมเลยนะครับ เหลี่ยมสันด้านข้างนะครับ สภาพสวยๆ กระจกพับไฟฟ้านะครับ ผมไฟเลี้ยวนะครับ มีมาให้นะครับ ที่กระจกเรียบร้อยแล้วนะครับ มือจับประตูนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ นี่ เข้าไปดูภายในกันนะครับ นี่ ภายในนะครับเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับ ตัดด้วยการเดินด้ายตะเข็บด้ายสีแดงขออภัยครับเป็นสีส้มนะครับ เบาะตึงๆแน่นๆนะครับผมนะนั่งสบายๆนะครับ ใช้งานกันต่อยาวๆเลย ตะเข็บเดินด้ายต่างๆ สมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับ โครงสร้างตัวรถนะครับ นี่รถ ประตูไม่เคยโดนถอดมาทำสีนะครับแผ่นเพจต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวเลขเครื่องต่างๆนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับ นี่เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้จดทะเบียนในปี สองพันสิบสี่ นะครับ นี่หัวน็อตทุกจุดนะครับ กลมคมชัดนะครับ ซอกหลืบประตูนะครับ ผมทั้งหัวน็อตด้านแก้มนะครับ ไม่เคยโดนถอดประตูมาทำสีหรือว่านะครับ ไปอ่าซ่อมแซมใดๆนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ นี่ตรงประตู เม็ดอาร์ตกลมคมชัดนะครับ ซีลเดิมๆนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยๆเลยคันนี้นะครับ ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพใดๆเลยนะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวล้างนิดหน่อยนะครับ รับรองสวยขึ้นแน่นอนนะครับ เบาะของส่วนผู้โดยสารนะครับ ตอนหลังนะครับ นี่สภาพตึงๆแน่นๆนะครับ นี่ตะเข็บเดินด้ายต่างๆ ครบสมบูรณ์เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ได้เป็นสีขาวนะครับ ลดราคาประหยัดแบบนี้นะครับ วิ่งในเมืองนะครับ คล่องตัวแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ ด้านหลังนะครับ ผมโลโก้นะครับ ตัวรถนะครับ อยู่ครบสมบูรณ์ทุกตัวอักษรนะครับ นี่นะครับ สัญลักษณ์ยาริสนะครับ แล้วก็ ตัวรุ่น G นะครับ เป็นรุ่นของเขานะครับ เซ็นเซอร์ตัวกะระยะนะครับ มีทั้งหมด สอง จุดนะครับ ไฟเบรกต่างๆนะครับ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยฉีกขาดอ่าขอไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับนี่ สภาพสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ใช้งานได้ปกติ คันนี้นะครับฟิล์มนะครับ เริ่มเสื่อมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนะครับทำการดูแลแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับนะไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ ไฟเบรกนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ก็จะมีอยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ นี่สภาพนะครับเป็นไงครับ ด้านข้างชิดขอบชิดๆนะครับ ไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ รถยนต์นะครับ ไว้ใช้งานในเมืองคล่องตัวหรือว่าไว้รับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ ประหยัดนะครับ ผมราคาประหยัดแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้นะครับ ผมตอบโจทย์แน่นอนนะครับ มองไว้เป็นทางเลือกได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ นะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของกุญแจนะครับ กุญแจอย่างนี้นะครับ ได้กุญแจรีโมทแบบนี้นะสำหรับตัว ยาริสคันนี้นะครับ ก็สามารถปลดล็อกรถนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่สำหรับรุ่นตัว G นะครับ หรือว่าเราพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับ แล้วก็ สามารถกดปุ่มตรงนี้นะครับ เป็น Smart Entry นะครับ เพื่อ ปลดล็อกตัวรถได้นะครับนะค่อนข้างจะทันสมัยด้วยนะครับ ด้านในมาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ตะเข็บแดนได้ต่างๆนะครับ ไม่ลอกไม่ร่อนนะครับ สภาพใหม่ๆสวยๆนะครับ ตัวเครื่องเสียงเดิมๆนะครับ จากทางโรงงานนะครับ ก็ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับ แอร์ตัวนี้จะได้เป็นแอร์แบบ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะครับ ปรับออโต้ด้วยนะครับ พวงมาลัยนะครับ แบบออโต้นะครับ แบบขั้นบันไดนี่ คอนโซลด้านหน้านะครับ สภาพสวยๆนะครับ นี่ นะครับ สีไม่ซีดไม่จางนะครับ สีไม่ซีดไม่จางนะครับ โครงสร้างบอดี้ตัวรถนะครับ หัวน็อตนะครับ ด้านแก้มซอกหลืบเดิมๆนะครับ หัวน็อตไม่เคยขยับกลมคมชัดทุกจุดนะครับ ตรงประตูเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แผ่นสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ที่ติดตั้งมาจากตัวรถแนบสนิทนะครับ ไม่มีรอยรองสีพ่นทับนะครับ ซีลเดิมๆนะครับ ตรงประตูนะครับ เม็ดอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับ สภาพรถเดิมๆเลยนะครับ คันนี้ใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถนะครับ ดูรถคันนี้นะครับ ผมแล้วก็จองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมมีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเสร็จให้ถึงบ้านเลยนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับ คันนี้เงินเดือนนะครับ หมื่นสองพัน ซื้อคนเดียวจบเลยนะ คนเดียวหมื่นหมื่นสองจบเลยนะครับ ได้รถไปใช้งานเลยช่วงนี้หน้าฝนนะครับนะใครหารถนะครับ งบน้อยนะครับ คันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลืมแจ้งไปไฟหน้านะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราขัดให้นะครับ มันจะเหลืองๆหน่อยนะครับเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวครับผม คันนี้เงินเดือน หมื่นสองพัน ซื้อคนเดียวจบเลยนะครับผมผ่อนเบาๆนะครับ ห้าพัน บาทนะครับผม นะสำหรับ Toyota Yaris ปี สิบสามจดสิบสี่ คันนี้ราคาเพียง สามแสนเก้าพัน บาทนะครับผมสนใจนะครับรีบติดต่อมาเลยนะครับผมบอยเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับเบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับสามารถนะครับโทรเข้ามาปรึกษาการออกรถการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับรับประกันนะครับออกรถได้ทุกอาชีพแน่นอนนะครับผมนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากการรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ